ก่อนที่เราจะตัดสินใจ เลือกวิ่งบนถนนเส้นไหน จงเลือกเส้นทางให้ดีที่สุดก่อน ดีกว่าที่เราวิ่งไปอย่างสุดกำลัง แล้วพบว่าปลายทางนั้นไม่มีอะไรรออยู่เลย ชีวิตก็เหมือนกัน จงเลือกจุดหมายของชีวิต ก่อนเลือกทางเดินเสมอ
เราสองคนทำงานในวงการบันเทิงค่ะ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ให้รายได้ที่ดีมากๆ แต่ไม่มั่นคง เราจึงต้องเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อสร้างความมั่นคงที่แท้จริงให้กับชีวิต เราโชคดีมากๆค่ะ ที่ได้เจอกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ ที่ชื่อว่า Jeunesse Global ธุรกิจระดับโลกที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตผู้คนมาแล้วทั่วโลก Jeunesse ไม่ใช่แค่งานเลี้ยงชีวิต แต่เป็นงานที่สร้างชีวิต ขอบคุณพี่พอลโค้ชต้นแบบความสำเร็จที่สอนให้เราทำธุรกิจอย่างถูกวิธี และขอบคุณ The Icon System ที่ทำให้ทุกคนเป็นมืออาชีพในธุรกิจนี้
ผมได้เรียนรู้ในสิ่งที่โรงเรียนไม่เคยสอน ว่าต้องคิดยังไงทำยังไง เพื่อให้ชีวิตเราได้ในสิ่งที่ต้องการ สำคัญสุดคือการเลือกเครื่องมือที่ใช่ ถ้าโจทย์ชีวิตคนเราคือการสร้างรายได้ ก็ต้องทำธุรกิจครับ ผมไม่ได้บอกว่าการทำงานประจำไม่ดีนะ แต่ถ้าอยากจะสำเร็จ อยากจะรวยเร็วๆ ก็ต้องทำธุรกิจเท่านั้น จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเอางานทั้งหมดที่ต้องเจอทั้งชีวิต มาทำให้เสร็จภายใน 3 ปีนี้ แล้วเกษียณตอนที่เรายังเด็ก แล้วใช้ชีวิตในรูปแบบที่เราต้องการตลอดไป นี่แหละคือความสุดยอดของธุรกิจนี้ ความคุ้มค่าที่งานอื่นๆก็ให้ไม่ได้
ทุกวันนี้เราไม่ได้ทำงานหนักเพื่อเงินอีกต่อไป แต่สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คืออิสรภาพ Jeunesse คือทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้เร็วที่สุด ขอบคุณที่เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ไม่อยากจะตื่นกี่โมง อยากจะนอนกี่โมง อยากจะไปไหน อยากจะทำอะไร อยากจะซื้ออะไรก็ได้ เหมียวสามารถออกแบบชีวิตตัวเองได้ และเหมียวก็เชื่อว่าน้อยคนที่อายุขนาดนี้ แล้วจะได้รับวิถีชีวิตที่ดีขนาดนี้
วันนี้ผมเดินทางมาไกลมาก รายได้แบบ Passive Income ตัวเลขเกือบ 7 หลักต่อเดือน แม้ในวันที่ผมไม่ต้องออกไปทำงาน ก็ยังคงมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทุกวัน ทุกวัน แม้ในยามที่ผมหลับก็ตาม มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมแล้ว ผมได้รถในฝันเร็วกว่าที่คิดไว้ซะอีก ใครจะเชื่อว่าเด็กธรรมดาอย่างเราจะทำได้ เราได้ไปเที่ยวมาแล้วมากกว่า 10 ประเทศทั่วโลก มันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่น่าตื่นเต้นและท้าทายมากๆผมว่าในโลกใบนี้ยังมีอะไรอีกมากมายที่รอให้เราไปสัมผัสและค้นหามัน
วิวเมืองซีแอตเทิลนะคะ nightlife สวยมาก หมาพาเรามาเยี่ยมชมภูเขาหิมะนะคะ
ว้าว สวยมากๆครับ เดี๋ยวหันมาหน่อยเร็ว ต้องบอกว่าชีวิตหนึ่งเนี่ยต้องมาให้ได้ เพราะสุดยอดมากๆครับ ไม่รู้จะบรรยายยังไงดีนะฮะ
หาดูได้ยากมากๆนะคะชีวิตนี้ต้องมานะคะ
ดูดิ
ตื่นตี 5นะคะ เพื่อจะมาดูสิ่งนี้เลยนะคะ นอกจากความสำเร็จทั้งหมดที่เราได้รับ เรายังได้ส่งต่อความสำเร็จนี้ให้กับอีกหลาย ๆ ชีวิต และอีกหลาย ๆ ครอบครัวให้ได้รับโอกาสนี้เช่นกันค่ะ เพราะเราสองคนเชื่อว่าการให้ที่ดีที่สุดคือการให้โอกาสที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตผู้คนได้ ลองเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองได้ลองทำในสิ่งใหม่ ๆ เพื่อสร้างผลลัพธ์ใหม่ ๆ ให้กับชีวิต กับโอกาสเพื่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ดีที่สุด Jeunesse Global